สวัสดีค่ะคุณตา คุณตาชื่ออะไรคะ
อ่าตาชื่อประดิษฐ์กาลพัฒน์
คุณตาวันนี้มีผักอะไรมาแนะนำบ้างคะ
อ่าคุณตามีผักปลูกหอมอ่าผักชีหอมไว้ถ้ากินที่ชื่อส่วนมากสิปลูกแต่หอมแดง
คุณตาอยู่บ้านไหนคะ
บ้านหนองแต้หมู่ที่เจ็ด
แล้วปลูกผักอะไรบ้างคะ
อ่าส่วนมากตาจะปลูกหอม หอมแดง
ถ้าคุณตาจะขายคุณตาขายไร่ละกี่คะ หรือว่า
เป็นกำเอา
ขายยังไง หมายความว่าอ่าเฮาปลูกแล้วเฮาสิมีตลาดลงบ่อ่าคือเฮาขายนี่ส่วนมากเขาสิขายเป็นกิโล
ถ้าคุณตาจะขายคุณตาขายกี่บาทคะ
มันแล้วแต่ราคาท้องตลาด แต่จริงๆ ถ้าจะขายละสามโลร้อยสามต้น
ถ้าเราจะปลูกผักเองจะทำยังไงคะ
อ๋อคันเฮาสิปลูกเองเฮาก็ต้องหาเตรียมพันธุ์มันไว้อ่าพันธุ์หอมนี่เฮาต้องเตรียมไว้
เราต้องมีปุ๋ยด้วยใช่ไหมคะ
แม่นเฮาต้องหาปุ๋ยชีวภาพมารองพื้น
ว่า
คุณตาสร้างรายได้
ต่อปีเท่าไหร่คะ ไม่เท่าไหร่คะ
อ่าปีหนึ่งเฮาขายหอมนี่ทั้งเบิดนี่จำนวนหนึ่งไร่เฮาจ่ายอยู่สามหมื่นบาทอ่าถ้ารอบสองเฮาได้อีกเดือนกรกฎาปลูกอีกรอบหนึ่งได้อีกสามหมื่นบาท รวมเบ็ดเสร็จปีหนึ่งลงสองครั้งได้เป็นเงินหกหมื่นบาทต่อปี
ค่ะ ผักอะไรบ้างนอกจากขาย
หอม
ปลูกหอม
อาจจะมีผักชีหอมแล้วก็ผักกวางตุ้งคะน้าที่ถ้าเราสามารถปลูกได้
กวางตุ้ง
กินเอง
ค่ะ
ปลูกหอมอ่าแล้วก็ผักชีกินแหน่อ่าส่วนมากพ่อสิปลูกหอมกับกระเทียม
คุณตามีผลไม้อะไรบ้างคะ
ผลไม้ตาบ่ค่อยได้ปลูก
ถ้าเราอยากปลูกผักเราต้องทำยังไงคะ
อ่าถ้าเราอยากปลูกผักหนึ่งเราต้องหาพันธุ์หอมไว้
ค่ะ
อ่าเตรียมดิน เตรียมพื้นที่
ถ้าคุณตาจะขายคุณตาขายทั้งหมดเลยเหรอคะ หรือว่าขายเป็นไร่
ก็ถ้าขายทั้งเบิดเราก็ต้องขายเบิดทั้งไร่แต่ว่าเราต้องจงไว้พันธุ์มันนำอ่าแต่ว่าส่วนมากเขาสิมาซื้อเอาอยู่อยู่ที่บ้านแต่เราเลย
คุณตาคะ อันนี้มันสมบูรณ์ยังคะ
อันนี้ยังบ่ทันสมบูรณ์เท่าที่ควร
และอันเนี้ย
แต่ว่ามันเริ่มเอ่อมันออกดอก แต่ว่ามันสิเป็นเริ่มสิลงหัวแล้ว เห็นบ่นี่ ถ้ามันสมบูรณ์ มันสิหัวใหญ่กว่านี้
ถ้า
เริ่ม
จะเอาไปทำกับข้าวทำอะไรได้บ้างคะ
หนึ่งหอมไปเฮ็ดกับข้าวครับเฮ็ดน้ำพริก
ค่ะ
เอ่อเฮ็ดแจ่วบ้องทำน้ำพริกน้ำจิ้มแต่น้ำจิ้มเหมือนโรงงานของแม่น้ำพริกแม่ประนอมนั่นแหละอ่าที่เขาเจ้าจะซื้อหอมไปครับไว้เขาเจ้าจะไปกวนไปปั่นอ่าผสมเป็นน้ำจิ้มเฮาก็เฮ็ดเป็นแจ่วบ้องก็ได้เฮ็ดได้หลายหลายๆอย่าง เอามาผัดก็ได้
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้เขาเอิ้นข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดหวานเฮาบ่แม่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันเป็นข้าวโพดสองสีข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดเหลืองหรือข้าวโพดขาวคะ
ข้าวโพดขาว
ชั่น
ขอบคุณคุณตามากเลยนะคะ
อ่าบ๊ายบาย
โอเค
ผู้ใดมาเก็บเอาด้วย